ปะทะกันหนักมากเสียงปืนเสียงระเบิดนี่ตุ้มตามตุ้มตาม ทางฝากฝั่งของผคเนี่ยเขาจะไม่สู้นะครับเขาพยายามถอนกำลังถอยจากนั้นก็ยิงต่อสู้เป็นระยะระยะฝ่ายเราเนี่ยก็เคลื่อนกำลังตามติดนะครับก็ยิงนะครับคือมันจะต้องกำลับต้องปราบผกคกลุ่มนี้ให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับวันนั้นเขาก็เลยยิงกันเป็นระลอกเป็นระลอกเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยดังอยู่ตลอดเวลา ฝากฝั่งผคตอนนั้นนะครับเท่าที่ รู้แล้วก็มีข้อมูลผคเนี่ยเขาก็เริ่ม มีคนของเขาได้รับบาดเจ็บเขาก็ หอบเอาร่างหามร่างของผคเนี่ยพยายามถอนกำลังเข้าไปในแนวป่าทางฝากฝั่งของทหารพรานของเราเนี่ยได้ใจพี่น้องเกาะติดตามติด ยังไงต้องจัดการผคกลุ่มนี้ให้ได้นะครับในระหว่างดำเนินการกลยุทธ์ พี่น้องเชื่อไหม ร้อยตรีเสมอเครือเนตรนายทหารฝ่ายปฏิบัติการของเราเนี่ยได้ไปเหยียบกับระเบิดตุ้มขึ้นมาพี่น้อง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจาก สนามรบเราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแผน ยุทธการยุทธชัย3นะครับก็ต้องบอกเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าอาจจะมีพี่น้องเข้ามาชมใหม่ๆยังไม่รู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็เลยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังซ้ำๆกันตอนต้นเรื่องนะครับ ยุทธการยุทธชัย3เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางปีพ.ศ. 2525 สำหรับคลิปนี้ จะเล่า เรื่องราววีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่941นามเรียกขานว่า จอมคาถา กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่941จอมคาถาเนี่ยนะครับเขาก็ไปรุกรบมาแล้วทั่วประเทศเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการรบในแผนยุทธการ ผาเมืองเผด็จศึก2ในพื้นที่เขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ยุทธการผาเมืองเกรียงไกรในพื้นที่ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกในพื้นที่อำเภอนาแห้วนะครับอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยจากนั้นก็ไปต่อที่ยุทธการสุริยพงศ์4ในพื้นที่บ้านห้วยโกรนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน แล้วก็ในแผนยุทธการใต้ร่มเย็นที่9ใต้ร่มเย็นที่11ใต้ร่มเย็นที่15แล้วก็ปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปราบปรามผลักดันกองกำลังทหารเวียดนามในพื้นที่อำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตเขาก็ไปมา รวมทั้งในพื้นที่ ชายแดนด้านอีสานใต้ก็คือตะเข็บชายแดนด้านอำเภอบ้านกรวดอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ แถวกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ แถบเขาพระวิหารนะครับในพื้นที่อำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษแถวเนิน 408 ช่องบก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถาเนี่ยเขาก็ไปรุกรบมา เพราะฉะนั้น เรื่องราววีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 เนี่ย เขามีค่อนข้างจะเยอะและโดดเด่นกองร้อยนี้ ลุงนนท์กล้าการันตีว่า รบหนักมากไม่แพ้กับกองร้อยอื่นๆและค่อนข้างที่จะหนักกว่ากองร้อยอื่นๆด้วยเพราะว่าในแผนยุทธการยุทธชัย 3 ครั้งนี้กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถาเนี่ย เขาเสียกำลังพลค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็จะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังในคลิปนี้นะครับ ช่วงวันที่ 1 สิงหาคม 2525 เวลาสัก 6 โมงเช้านะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถาเขาก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือบอกว่าให้จัดกำลังพลออกไปลาดตระเวน ในพื้นที่ เขตอำเภอปักธงชัยที่เป็นรอยต่อกับอำเภอคอนบุรีบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 เนี่ยเขาขึ้น การบังคับบัญชากับหน่วยเฉพาะกิจธงชัย ซึ่งดูแลในพื้นที่อำเภอปากช่องอำเภอ ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ อำเภอนาดีอำเภอประจันตคามอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับแต่การเดินทางเข้ามาในพื้นที่แถบนี้นะครับมันคาบเกี่ยวกับ หน่วยเฉพาะกิจ ยงยุทธนะครับซึ่งชก.ยงยุทธเนี่ยเขาดูแลในพื้นที่เขตอำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่าภารกิจมันคาบเกี่ยวกันซึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถาเขาได้รับคำสั่งเขาก็เคลื่อนกำลังพลเข้ามานะครับเมื่อเคลื่อนกำลังพลเข้ามาในช่วงแรกๆเขาก็ตรวจพบ อาคารโรงเรือนจุคนได้ประมาณสัก 60-80 คนเห็นจะได้นะครับเมื่อตรวจพบทางทหารนี่เขาก็โอบล้อมพื้นที่นะครับจากนั้นก็เข้าพิสูจน์ทราบนะครับจากการเข้าพิสูจน์ทราบเนี่ยก็พบ ร่องรอยเถ้าถ่านพวกเศษกระป๋องพวกปลากระป๋องมาม่าพวกนี้นะครับแล้วก็มีร่องรอยหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่งบอกว่า พื้นที่แห่งนี้นะครับมีผู้คนอาศัยอยู่แล้วก็ได้หลบหนีออกจากพื้นที่ไปได้ไม่นาน สถานการณ์ในขณะนั้นเริ่มตึงเครียดนะครับร้อยตรีเสมอเครือเนตรท่านเป็นนายทหารฝ่ายยุทธการซึ่งควบคุมดูแลในพื้นที่ด้วยและก็เดินทางร่วมไปกับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถานะครับท่านบอกว่าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเราต้องติดตามไป คงได้เจอกันในอีกไม่นานนี้ว่าอย่างนั้นนะครับจากนั้นกำลังพลของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถาเขาก็เคลื่อนกำลังตามติดแล้วก็ไปทันกันจริงๆพี่น้อง แล้วก็เกิดยิงปะทะกันนะครับปะทะกันหนักมากเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยตุ้มตามตุ้มตาม ทางฝากฝั่งของผคเนี่ยเขาจะไม่สู้นะครับเขาพยายามถอนกำลังถอยจากนั้นก็ยิงต่อสู้เป็นระยะระยะฝ่ายเราเนี่ยก็เคลื่อนกำลังตามติดนะครับก็ยิงนะครับคือมันจะต้องกำลับต้องปราบผกคกลุ่มนี้ให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับวันนั้นเขาก็เลยยิงกันเป็นละลอกเป็นละลอกเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยดังอยู่ตลอดเวลา ฝากฝั่งผคตอนนั้นนะครับเท่าที่ รู้แล้วก็มีข้อมูลผคเนี่ยเขาก็เริ่ม มีคนของเขาได้รับบาดเจ็บเขาก็ หอบเอาร่างหามร่างของผคเนี่ยพยายามถอนกำลังเข้าไปในแนวป่าทางฝากฝั่งของทหารพรานของเราเนี่ยได้ใจพี่น้องเกาะติดตามติด ยังไงต้องจัดการผคกลุ่มนี้ให้ได้นะครับในระหว่างดำเนินการกลยุทธ์ พี่น้องเชื่อไหม ร้อยตรีเสมอเครือเนตรนายทหารฝ่ายปฏิบัติการของเราเนี่ยได้ไปเหยียบกับระเบิดตุ้มขึ้นมาพี่น้อง ทำให้พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ทหารพรานกองร้อย 941 จอมคาถาได้รับบาดเจ็บหลายคนเหมือนกันแต่สถานการณ์ในขณะนั้นนะครับก็ยังไม่ยุติเกิดการยิงต่อสู้กันอยู่พักใหญ่ทางฝากฝั่งผคเขาสู้เราไม่ได้จริงๆเขาก็ถอนกำลังถอยเข้าไปในผืนป่า จาก เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผมได้เล่ามา มีกำลังพลของกองร้อยทหารพราน จู่โจมที่ 941 จอมคาถาได้รับบาดเจ็บมากถึง 7 นายได้แก่ อาสาสมัครทหารพรานพยัคฆ์ช่วยประสิทธิ์ อาสาสมัครทหารพรานเป้าสุธนังอาสาสมัครทหารพรานสวัยเกษมสุขอาสาสมัครทหารพรานสมบูรณ์กระสนอาสาสมัครทหารพรานสราสุขชนังและอาสาสมัครทหารพรานประทินฝอยทองพรหมราช และมีพี่น้อง ทหารพรานของเราแล้วก็ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุอีก2นายนั่นก็คือ ร้อยตรีเสมอเครือเนตรนายทหารฝ่ายปฏิบัติการ ของโชค513ค่ายปักธงชัยก็เสียชีวิตในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีอาสาสมัครทหารพรานไสวร แสงวง สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่941เขาก็พลีชีพ ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวญาติพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เล่ามาถึงตรงนี้พี่น้องจะเห็นได้ว่าการปราบปรามผู้ก่อการร้ายในผืนป่า ในพื้นที่เขตงาน 205 207 หรือว่าเขตงานอีสานใต้ มันไม่ได้หมูซะแล้วพี่น้อง มันไม่ใช่ ยุทธการเล็กๆยุทธการนี้ เป็นยุทธการใหญ่ นี่เราเพิ่งเดินทางเข้ามาถึงในพื้นที่ยังไม่นาน เราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตขนาดนี้ และ ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจ ในวันต่อๆไป จะมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ทหารพรานของฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บและ เสียชีวิตอีก ขนาดไหนให้พี่น้องลองนึกภาพ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้า มีเรื่องราวที่ กองกำลังฐานพรานจู่โจมจากโชคอ513ค่ายปักธงชัยพลาดท่า ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอีกจำนวนไม่น้อย คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ฟังแล้วหากถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแผนยุทธการ ยุทธชัย3เนี่ยมันหนักมากพี่น้องนี่มันช่วงแรกๆเท่านั้น เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ